สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ หลังจากที่นัดบ่ได้ไปร้านเอเชียโดนละค่ะ แต่ว่านัดบ่ได้ไปแบบเอเชียร้านใหญ่เนาะค่ะ นัดไปร้านน้อยๆค่ะพี่น้อง อยู่แถวแบงเกอร์เนาะค่ะ พอดีเจ้าของร้านบ่อยู่เนาะค่ะ บ่รู้ว่าไปไส ก็เห็นเขาเจ้าแบบว่ามีพนักงานใหม่เข้ามาเนาะค่ะ เป็นคนฟิลิปปินส์ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นกันเองค่ะ ก็ไปซื้อของงวดนี้รู้สึกว่ามันก็แพงอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า นัดบ่ได้ไปโดนแล้วเนาะค่ะ นัดนานๆทีนัดไปเนาะค่ะ นัดก็ถ้าเบิดแล้ว เพราะว่ามันช่วงคริสต์มาส นัดบ่รู้ว่าร้านเขาหยุด มันต้องหยุดล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นัดก็บ่ได้ไป หลังจากนั้นก็บ่ได้ไปเลย หลายมื้อเลยค่ะพี่น้องจ๋า บ่มีปลาร้ากินมาหลายมื้อแล้วค่ะ <laughs> ก็น่าสิบ่ได้กินแบบว่าส้มตำ แต่ว่านัดก็กินอยู่ค่ะ พวกตำไทยตำหยังซี้นะ ใส่กะปิแทน เฮ็ดอิหยังแบบว่าประยุกต์แทนกันได้ค่ะ แต่ว่าพอดีแฟนนัดเพิ่นยื่นเงินให้นัดไปจ่ายกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่า เธอบ่ไปซื้อกับข้าวอาหารไทยบ่ ลูกก็จ่มอยากกินอันกุนเชียงนะคะพี่น้องจ๋า นัดก็เลยว่าเดี๋ยวฉันจะไปเร็วๆนี้ละ <laughs> แฟนก็เลยว่า อันนี้เงินว่าซั่นนะ <laughs> แฟนจกเงินให้ก็เลยได้โอกาสไปพอดีค่ะพี่น้องจ๋า ก็เพิ่นให้มันก็บ่พอค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะพี่น้อง ของบ่พอ ลูกก็หยิบใส่หยิบใส่ ลูกชายนัดยังว่า อันของเล่นของหยังนัดก็บ่เห็นเนาะค่ะ หยิบเอาหยิบเอา <laughs> ใส่ตะกร้า พอมาจ่ายตังค์ โอ้ 80 กว่าปอนด์ค่ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่านัดได้อีหยังมาเนาะจ้ะ ก็ได้บ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าแพงเนาะค่ะ เบิ่งขนม แล้วขนมอีหยังพี่น้อง เบิ่งแมทธิวซื้อกินในรถล่ะค่ะ เผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้องเนี่ย ขนมบ่ฮู้ของประเทศอีหยังเนาะค่ะ เนี่ย เผ็ดค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย Spicy and cheesy เนาะค่ะพี่น้อง มันก็หอมชีสนะคะ อ๋อ ขนมของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ มันก็เผ็ด มีความรู้สึกว่าเผ็ดนิดๆนะคะพี่น้อง แต่มันก็แซ่บ ลูกชายนะกินชิ้นเดียวไปอัดลาดเลย <laughs> เผ็ด เพิ่นว่า cheesy เพิ่นนึกว่าแต่รสชีสมันสิมันสิแซ่บนะคะพี่น้อง แต่มันก็แซ่บแล้วจ้ะ ของฟิลิปปินส์ แล้วก็เพิ่นก็ซื้อของเล่นของเพิ่นเอาไปเล่นแล้ว แล้วก็ได้ผักมันก็เหลือบ่หลายหรอกค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้ผักชะอมมาสองแพ็คค่ะพี่น้อง ผักชะอมสองแพ็ค แล้วก็มันเหลืออยู่สองแพ็ค เนี่ยค่ะ อีหยังเนาะ ใบชะพลู คิดบ่ออกว่ามันชื่ออีหยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้กินโดนแล้ว ใบชะพลูเนาะค่ะ ไว้มาใส่อ่อมใส่หยังเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง หอมๆ เลย โอ้ย แจ่วลาบ แจ่วหยังเนาะค่ะพี่น้อง แจ่วน้ำพริก โอ้ แซ่บ <laughs> หอมจ้ะพี่น้อง หอมๆ ใบชะพลู ได้มาสองแพ็คค่ะ แล้วก็สตอได้มาแพ็คหนึ่งค่ะ มันก็แพงเนาะค่ะ สตอ มันเหลืออยู่สองแพ็คโคโล แต่ว่านัดเอามาแพ็คเดียว เหลือไว้แพ็คหนึ่งให้คนอื่น <laughs> สตอมาแพ็คหนึ่ง คิดอยากจ้ะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า มะระ มะระขี้นกบ่จ้ะเนี่ย ได้มาสามหน่วย มันก็มีหลายหน่วยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันฉ่ำๆ นะคะ แล้วเอามาต้องฟ้าวกินนำค่ะพี่น้อง ถ้าแม่นเอาไว้มันสิขึ้นราค่ะ มักเสียแบบเนี้ย มะระ ถ้าซื้อมานี่ต้องฟ้าวกิน ถ้าบ่ฟ้าวกินนี่ขึ้นราแท้แน่นอนพี่น้อง ต้องทันกินเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ซื้อมาสามหน่วย <laughs> มะระ คิดอยาก มะระขี้นกบ่จ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ บ่รู้ว่าของไทยเฮาหรือของอีหยังเนาะจ้ะ อันนี้เป็นปลาหวานค่ะพี่น้อง ปลาหวาน มันลดราคาแล้วมั้ง 1 ปอนด์ 99 พีค่ะพี่น้องจ๋า ปลาหวาน อันที่จริงมันต้องแพงกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ปลาหวาน แล้วก็ได้น้ำพริกแกงเผ็ดหยาบมาแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วก็นัดบ่เคยโชคดีเจอรสดีค่ะพี่น้องจ๋า นัดบ่เคยได้รสดีมาใส่กับข้าวจักเทื่อ มีแต่ประยุกต์เอาทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง ก็ได้แต่ผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี่หาซื้อได้ แต่ว่ารสดีนี่บ่เคยได้ ไปร้านใหญ่ก็บ่เคยได้รสดี บ่เคยเจอรสดีเลย นานๆ สิพ้อรสดีพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็บ่แม่นปัญหาของนัดเนาะค่ะ เพราะว่านัดเป็นคนแบบว่าประยุกต์ทั้งนั้นค่ะพี่น้อง บ่มีหยังนัดก็ใส่อย่างอื่นแทนประมาณนี้เนาะค่ะ บ่ได้คิดยาก บ่มีนั่นบ่มีนี่บ่ได้คิดยากจ้ะ แล้วก็นัดก็ได้บักพริกแดงมาค่ะพี่น้องนี่ บักพริกสุกมา บักพริกแดง เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ถุงหนึ่ง มาเบิ่งถุงที่สอง ได้อีหยังมา <laughs> โอ้ย อีหยังล่ะนี่ อันของกินขนมเด็กน้อยค่ะพี่น้อง ลูกชายนัดหยิบใส่ตะกร้า <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำแบล็คเคอเรนต์เนาะค่ะ ของลูกชาย อันนี้ก็เป็นปลาค่ะพี่น้อง นัดบ่รู้ว่าปลาอีหยัง ปลาซิวบ่พี่น้อง นัดบ่ฮู้ชื่อจ้ะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นปลาอีหยังค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ปลาซิวมันตัวใหญ่ เป็นตาไปหมกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัดคิดอยากค่ะ เป็นตาไปหมกไปอ่อมซี้นะคะ เนี่ยจ้ะ ได้ปลามา รู้สึกว่าอันนี้ frozen anchovy dresses เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัดคิดว่ามันแพงอยู่จ้ะ อันเนี้ย ปลาตัวนี้มัน 7 ปอนด์ 99 พีค่ะพี่น้องจ๋า เกือบ 8 ปอนด์ เนี่ยจ้ะ อาหารทะเลแพงอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยจ้ะ แล้วว่าสิไปซื้อปลานิลมันบ่มีค่ะ เบิดค่ะ บ่ทันเขาค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ สมัยเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง รำลึกความหลังอีกแล้ว รำลึกตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ แล้วก็ขนมลูกชาย แกะกินในรถลูกชาย แล้วก็ปลาทะเลค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ปลาหัวอ่อนบ่ค่ะเนี่ย ปลาทะเลมาแพ็คหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ไปได้ผงก๋วยเตี๋ยวมาแพ็คหนึ่ง อันเก่าก็ยังอยู่ค่ะ ซื้อมาอันใหม่อีกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อากาศมันหนาวค่ะ อยากกินแบบว่าอุ่นๆเนาะค่ะ ลูกชายนัดของโปรดเพิ่น เมนูของโปรด กุนเชียงจ้ะ เอามาสองแพ็คให้แมทธิว เพราะมันก็แพงเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ มันก็เหลืออยู่สองแพ็คนำ ขย้อนแต่มีให้ลูก ลูกคิดอยากกินนะคะ จ่มอยากกินกุนเชียง ได้มาสองแพ็คเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ใบขี้เหล็กต้มมานำ ใบขี้เหล็กไว้แกงขี้เหล็กเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นะจ๊ะ คิดว่าค่ะ คิดอยาก ก็เลยได้มา แล้วก็ได้ซอสหอยนางรมมาขวดหนึ่ง นัดมีขวดใหญ่แล้วนะ ก็เลยซื้อขวดน้อยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ปลาร้าปลากระดีค่ะ ซื้อแบบกระปุกมานำ จะได้ตอนมานำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ ปลาร้าปลากระดีกระปุกหนึ่ง กะปิตรานางฟ้าค่ะพี่น้องจ๋า 4 ปอนด์กว่าๆค่ะพี่น้อง กะปิตรานางฟ้า แล้วก็นัดเข้าใจผิด นัดเห็นป้ายน้ำปลาร้า นัดเห็นมันขึ้นราคาว่า 6 ปอนด์กว่าๆพี่น้อง คือแบบนัดตกใจ เฮ้ย ปลาร้ามันคือแพงแท้ นัดสิเอาแบบประมาณสี่ขวดมา พันท้ายนรสิงห์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะมันบ่มีของพี่ไม้ ของพี่ไม้ต้องใส่เบิดแล้ว มันมีแต่ของพันท้ายนรสิงห์ วันนี้นะไปเห็นป้ายมันอยู่อันข้างใต้ของพันท้ายนรสิงห์นะคะ มันเขียนว่า 6 ปอนด์กว่า นัดคิดว่าพันท้ายนรสิงห์นี่ มันขึ้นราคาค่ะพี่น้อง อันที่จริงบ่แม่น มันมาเบิ่งในใบเสร็จ มันขวดละ 2 ปอนด์กว่าๆค่ะ พันท้ายนรสิงห์นี่ถูกสุดเนาะค่ะ น้ำปลาร้านี่ถูกสุด นัดเห็นป้ายว่าราคาผิดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อาจจะเป็นของไหมก็ได้ อาจจะเป็นปลาร้าแซ่บไหมก็ได้ค่ะ 6 ปอนด์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะมันขึ้นราคาเนาะค่ะ แต่นี่มันราคามันอยู่ใต้ขวดอันนี้อะค่ะ มันอยู่ทางใต้ของอันนี้ นัดคิดว่าตัวนี้มันขึ้นราคาจาก 2 ปอนด์กว่าๆแล้วอยู่ เพิ่มมาเป็น 6 ปอนด์ นัดตกใจ นัดว่า เอ้า ปลาร้าพันท้ายหยังคือขึ้นแพงแท้ เพราะว่ามันปกติมันต้อง 2 ปอนด์กว่าๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนัดสิให้เบิ่งราคาเนาะค่ะ พอแต่นัดจ่ายเรียบร้อยแล้ว นัดย่างออกมาแล้ว นัดนั่งในรถ นัดก็มาเบิ่งว่าปลาร้าเนี่ยมันขวดละ 6 ปอนด์อีหลีบ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า พันท้ายเนาะค่ะพี่น้อง 2 ปอนด์ 36 พี สองขวดกับ 4 ปอนด์ 72 พีเนี่ยค่ะ ขวดละ 2 ปอนด์กว่าๆ นัดก็เลยว่า เอ้า นัดน่าสิถามสาวฟิลิปปินส์นะคะ น่าสิถามเขาเจ้าก่อนเนาะค่ะ ว่าราคาเท่าใด สิได้เอามาหลายกว่านี้จ้ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันถูกสุด แต่ว่ามันบ่มีปลาร้าตัวอื่น แล้วอันเนี้ยมันเหลืออยู่ปุกเดียว ปลาร้าปลากระดีเหลืออยู่ปุกเดียว แล้วก็ของปลาร้าแซ่บไหมก็เบิดเกลี้ยง บ่มีเหลือเลย ส่วนมากน่าจะกินของปลาร้าแซ่บไหมเนาะค่ะ มันแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าตัวนี้ก็แซ่บไปอีกแบบค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านัดมักของแซ่บไหมมากกว่าเนาะค่ะ มันเบิดก็เลยได้ตัวนี้มา ตัวนี้ผัดว่าสิเอาหลายขวด สิเอาหลายกว่านี้ เอาบ่ได้ เข้าใจผิด เพราะว่าความเข้าใจผิดเนาะค่ะ เห็นราคามันขึ้น 6 ปอนด์กว่าๆ นึกว่าแต่พันท้ายมันขึ้นราคาแพงหวด ก็เลยบ่กล้าซื้อพี่น้อง นี่แหละค่ะ ทั้งหมดนัดได้มาก็ประมาณนี้ ก็บิลประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า หาซื้ออยู่ร้าน World Foods เนาะค่ะพี่น้องจ๋า อยู่แถวแบงเกอร์เด้อจ้า ก็นัดจ่ายไปก็ประมาณ 81 ปอนด์ 40 พีค่ะ ก็ถือว่าแพงอยู่ เพราะว่าได้ของบ่หลายซ้ำ ได้นิดๆ นึง ก็จ่ายไปหลาย แต่ว่าก็เข้าใจเนาะค่ะพี่น้อง สินค้านำเข้าเนาะค่ะ มันก็ต้องเขามาเอามาต่อมาขายต่อ เขาก็ต้องขึ้นราคา มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะค่ะ เขาก็บ่ค่อยอยากขึ้นราคาแพง เพียงแต่ว่าด้วยที่เศรษฐกิจแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าหม่องใดทุกที่อะค่ะ ในห้างในหยังทุกที่ของขึ้นราคาเบิดซุอย่างค่ะพี่น้องจ๋า ตอนเนี้ยราคาแบบว่าแทบช็อกเลยค่ะ สามีนัดให้เงินนัด 60 ปอนด์ไปจัดกับข้าว ซื้ออาหารไทย แต่ว่ามันบ่พอเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัดก็ได้เอาใส่เพิ่มอีก 20 เศษๆ นะคะพี่น้อง 20 ปอนด์นะคะ ประมาณนี้ ก็นัดก็บ่เบิดหลายดอก แต่ว่าแฟนนัดก็ให้มาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าของมันก็แพงค่ะพี่น้อง ของก็ยังแพงคือเก่าเนาะค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดเอาลงจ้า สำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ